สวัสดีค่ะนักเรียนครูสุลักษณา นกสวนนะคะสำหรับวันนี้พบกันเป็นคลิปที่สองนะคะในรายวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกของเรานะคะจากครั้งที่แล้วนะนักเรียนจำได้ไหมว่าครูได้สอนเรื่องอะไรไปบ้างนะคะแล้วเราจะพบว่าครูได้มอบหมายชิ้นงานไปสองชิ้นเนาะชิ้นที่หนึ่งนะคะก็คือชิ้นงานสร้างกราฟิกแนะนำตัวเองนะคะแล้วครูก็ให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาตอบแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจแล้วก็ข้อเสนอแนะในการเรียนการสอนครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็มีหลายๆคนเนาะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากให้อาจารย์มีตัวอย่างงานนะคะทำไมครั้งที่แล้วครูถึงไม่มีตัวอย่างงานให้เนื่องจากว่าครูต้องการให้หนูแยกให้ออกระหว่างคำว่ากราฟิกกับคอมพิวเตอร์กราฟิก ถ้าครูมีตัวอย่างงานไปเลยหรือครูเฉลยไปเลยว่าใช้คอมพิวเตอร์ทำได้ไหมใช้โทรศัพท์มือถือทำได้ไหมหรือวาดได้ไหมอย่างเงี้ยถ้าครูเฉลยไปเลยนะคะหนูจะแยกไม่ออกเลยว่ากราฟิกกับคอมพิวเตอร์กราฟิกมันมีข้อแตกต่างกันนิดนึงตรงไหนนะคะแต่เราจะพบว่าในกลุ่มไลน์บางห้องเห็นไหมครูได้ให้นักเรียนลองเสนอแนะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะคะมันจะทำให้เราเข้าใจคำว่ากราฟิกกับคอมพิวเตอร์กราฟิกมากขึ้นจริงๆกราฟิกอะอย่างที่ครูบอกมันก็คือการสร้างสรรค์งานศิลปะ อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยจุดภาพอะไรก็แล้วแต่เพื่อจุดประสงค์จุดประสงค์ให้ตรงจุดประสงค์เท่านั้นเองนะคะโดยกราฟิกนั้นอ่ะเราอาจจะทำจากการวาดรูปนะหรืออาจจะใช้ตัวคอมพิวเตอร์กราฟิกมาช่วยและอย่างที่บอกครูพูดว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกไม่ได้หมายความว่ามันใช้เฉพาะตัวคอมพิวเตอร์ทำนะคะมันอาจจะเป็นสมาร์ทโฟนเป็นแท็บเล็ตเป็น iPad หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกรวมๆว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกได้เลยนะนี่คือเหตุผลที่ทำไมครูถึงไม่ให้ตัวอย่างงานกับนักเรียนนะคะเพราะมันเป็นจุดสำคัญเลยที่ครูต้องการจากครั้งที่แล้วเนาะแล้วก็นะคะ ครูพบว่ามีหลายคนที่ยังไม่ได้เข้าเรียนในครั้งที่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาตอบ ตอบข้อคอมเมนต์เนาะไม่เป็นไรนะคะสมมุติว่านะใครที่มีปัญหาเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะมีปัญหาว่าไม่สามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ทุกครั้งหรือว่าติดขัดปัญหาในการส่งงานแบบ ออนไลน์หรือเวลาที่ครูกำหนดนะคะเดี๋ยวใต้คลิปนี้นะคะครูจะแจ้ง อีเมลของครูนะคะ Facebook ของครูแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของครูทิ้งไว้ถ้านักเรียนมีปัญหาติดขัดจริงๆไม่ไม่กล้าที่จะแจ้งในไลน์กลุ่ม ของห้องเนาะนักเรียนติดต่อมาทางช่องทางอื่นนะคะหรือว่าทักไลน์ส่วนตัวมาเดี๋ยวครู สอนเสร็จตรวจงานอะไรเสร็จครูจะไปไล่อ่านแล้วก็คนที่มีปัญหาจากครั้งที่แล้วหรือปัญหาจากการสำรวจครั้งแรกนะคะครูกำลังหาวิธีการที่จะทำให้นักเรียนได้ส่งงานทันเพื่อนๆอยู่นะอันนี้นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะเรียนต่อจากครั้งที่แล้วเนาะอ่ะเราลองมาดูกันว่าครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนอะไรไปบ้างเนาะ อ่ะครั้งที่แล้วนะคะครูทบทวนก่อนนะครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ ครั้งที่แล้วนะเราพูดถึงอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะพูดถึงคำว่ากราฟิกเนาะกับ คอมกราฟิกนะคะครูพูดไปสองตัวนี้นะเสร็จแล้วครูพูดอะไรอีกนะครูพูดเรื่องภาพสองมิตินะคะกับภาพสามมิติเนาะภาพสองมิติกับภาพสามมิตินะคะแล้วมันมีคำศัพท์ใหม่ที่เราได้ยินจากครั้งที่แล้ว อาร์ จี บี นะคะมีอะไรอีกมีพิกเซลอ่าพิกเซลนะคะมีพิกเซลเนาะมีอะไรอีก มี resolution นะคะ resolution นะแล้วมีอะไรอีกนะคะมีความละเอียดของภาพที่หน่วยเป็น พี พี ไอ อันนี้ครูทบทวนเนาะทบทวนเรื่องที่เรียนครั้งที่แล้วนะคะเผื่อว่าใครไม่ได้เข้าดูครั้งที่แล้วหรือว่าจำไม่ได้เนาะอันนี้คือเรื่องที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วนะคะเสร็จแล้ววันนี้นะคะสิ่งที่เราจะสอนวันนี้นะเราจะพูดถึงเรื่องภาพที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์พูดภาพภาพใหญ่ก่อนนะคะภาพที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ตอนนี้นะมีสองแบบหลักๆนะคะแบบที่หนึ่งนะคะครูขอจริงๆมันมีสองชื่อก็คือแบบ raster นะคะแบบ raster นะแบบ raster หรือแบบ bitmap นะคะครูขอเรียกรวมๆว่าแบบ bitmap มันจะได้ไม่สับสนนะคะแบบที่สองนะคะเป็นแบบ vector นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเราดูดีๆจากภาพประกอบของมันเลยเห็นไหมคะอันนี้นะถ้าเราสังเกตพอมันทำการซูมหรือขยายภาพนะคะเราจะมองเห็นเป็นจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆอย่างนี้ ถ้านักเรียนจำได้จากครั้งที่แล้วนักเรียนจะรู้ว่าตรงเนี้ย นะคะมันเรียกว่าพิกเซลเห็นไหมจุดสีตรงนี้นะแต่ละสีละสีมันเรียกว่าพิกเซลส่วนภาพแบบเวกเตอร์ตรงนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่าพอซูมแล้วหรือขยายแล้วตรงเนี้ยมันไม่ได้แตกหรือมันไม่ได้เห็นพิกเซลชัดแบบเหมือนกับแบบ bitmap นะมันต่างกันนะคะอันนี้ bitmap นะหรือ raster นะคะแต่ต่อไปครูจะเรียกมันว่า bitmap ก่อนนะแล้วแบบนี้แบบเวกเตอร์นะคะถ้าเราจำภาพนี้ไว้เราก็จะพอเห็นความแตกต่างของมันเห็นไหม อ่ะทีนี้เรามาดูแบบแรกนะคะภาพแบบ raster หรือแบบ bitmap นี่แหละที่ครูบอกว่าครูจะเรียกมันว่า bitmap นี่แหละภาพแบบ bitmap นะคะจากภาพเมื่อกี้เลยเราจะเห็นว่ามันเกิดจากจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มารวมตัวกันต่อต่อต่อกันก็คือพิกเซลนั่นเองที่เราเรียนมาครั้งที่แล้วนะคะภาพแบบ bitmap หรือ raster เนี่ยนะคะก็คือเราจะต้องกำหนดว่าเราต้องการพิกเซลเท่าไหร่ นะในการให้เกิดภาพหนึ่งภาพนะคะ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยเมื่อภาพมันแตกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันมีข้อดีไหมข้อดีของมันนะคือก็คือมันสามารถแก้ไขปรับแต่งได้ ปรับแต่งได้เช่นสมมุติว่าเป็นใบหน้าเราแล้วเป็นรอยสิวสมมุตินะที่พิกเซลใดพิกเซลหนึ่งหรือ สามสี่ พิกเซลที่มันติดกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะไล่โทนสีให้มันกลืนไปกับเนื้อปกติมันก็จะทำให้สิวมันหายไปแบบเนี้ยนะภาพพวกนี้นะคะก็จะมีนามสกุลเป็นพวก บี เอ็ม พี นะคะ อ่า เจ พี จี หรือ พี เอ็น จี นะ ไฟล์พวกนี้นะคะ ไฟล์พวกนี้มันเป็นโปรแกรมที่เราเคยใช้งานสร้างจากโปรแกรมเช่นโปรแกรม Photoshop ครูว่านักเรียนน่าจะเคยใช้บ้างเนาะ Photoshop นะคะ อันนี้ภาพแบบแรกนะ แบบ Bitmap นะคะ นี่ตัวอย่างภาพแบบ Bitmap อย่างที่บอกเราจะเห็นพิกเซลเห็นไหมคะ พิกเซลจุดสีนะ เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆมันคือช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่มาต่อกันนะคะ อันนี้คือภาพขยาย หรืออันนี้เป็นภาพภาพตัวอย่างนะให้เห็นคำว่าพิกเซลเนี่ยชัดเจนขึ้นเห็นไหมคะ มันจะเป็นจุดสี จุดสีแต่ละสีแล้วก็มาต่อกันนะ มาต่อกันมาต่อกันอย่างนี้นะคะ อันนี้คือภาพแบบ bitmap แบบที่หนึ่งนะ ต่อไปภาพแบบที่สองนะคะ เราเรียกว่าภาพแบบเวกเตอร์นะ เวกเตอร์นะคะ อันนี้เวกเตอร์ไม่เหมือน bitmap นะ เมื่อกี้ bitmap สร้างจากพิกเซลมาต่อกัน แต่อันนี้สร้างจากความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ โดยการคำนวณนะคะ แต่ละชิ้นสมมุติว่าครูวาดรูปสมมติรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แต่ละชิ้นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่ง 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 มันจะอิสระต่อกันนะคะ แต่ละชิ้นมันจะแยกชิ้นส่วนกัน เวลาที่เราจะย่อขยายนะคะ ย่อหรือขยายเนี่ย มันก็จะเป็นอัตราส่วนของมันที่ขยายหรือปรับไปตามสูตรคณิตศาสตร์นะ มันก็จะเป็นภาพที่สมดุลเนาะ ความละเอียดเราไม่ว่าเราจะย่อหรือจะขยายนะคะ ความละเอียดของภาพเนี่ยมันก็จะไม่เสียหายไม่ลดลงนะ ไฟล์ภาพพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไฟล์ เอ ไอ ไฟล์ เอ ไอ เนาะ ไฟล์ อี พี เอส นะคะ หรือไฟล์ เอส วี จี ไฟล์ภาพพวกนี้นะคะ เราจะใช้โปรแกรม โปรแกรมที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นงานเหมาะกับงานขนาดไหน เช่นงานตกแต่งภายใน งานออกแบบอาคาร โลโก้ การ์ตูนแอนิเมชัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็นโปรแกรมพวก Illustrator ซึ่งถ้ามีโอกาสเราก็จะได้เรียนในเทอมสองนะคะ หรือว่าโปรแกรมพวกสามมิติ เช่น AutoCAD นะ หรือ สาม ดี Max แบบเนี้ยนะคะ เป็นโปรแกรมภาพสามมิติเนาะ อันนี้แบบเวกเตอร์นะคะ ทีนี้พอเราพูดแบบนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนว่าไอ้แบบ bitmap เนี่ยนะ แบบ bitmap นี้นะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้าเราซูมภาพนะ ซูมภาพหรือขยายภาพเราก็จะเห็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสี สี่เหลี่ยมสีนั้นคืออะไร ก็คือพิกเซลนะคะ ส่วนภาพแบบเวกเตอร์ ภาพแบบเวกเตอร์นะ อย่างที่บอกใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะย่อหรือขยายนะ คุณภาพนะคะ หรือความละเอียดของภาพมันก็จะไม่ลดลง อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปเนาะ อันนี้ภาพแบบ bitmap หรือ raster นะคะ ก็อย่างที่บอกเราจะเห็นพิกเซลชัดเจนมาก อันนี้พิกเซลมันนะ เห็นชัดเจนเลยเป็นเม็ดสีเม็ดสีนะคะ ส่วนภาพแบบเวกเตอร์ เมื่อเราขยายแล้วเห็นไหม มันก็จะไม่ได้สูญเสียความ ความละเอียดอะไรเท่าไหร่ เพราะมันเป็นอัตราส่วนที่ขยายขึ้นมานะคะ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นความแตกต่างนะ ที่ชัดเจนก็คือ อันที่หนึ่งมันสร้างจากพิกเซลอย่างที่บอกนะคะ ส่วนอีกอันนึงมันใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์นะ แล้วมันมีข้อดีไหมอ่ะ ไอ้พิกเซลเนี่ย มันมีข้อดีก็คือ มันสามารถอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ ลบรอยตำหนิได้ง่ายนะคะ ทำได้ง่ายนะ ในขณะที่งานแบบเวกเตอร์เนี่ยทำได้ยาก เพราะมันเป็นงานออกแบบงานชิ้นใหญ่ๆนะคะ และเนื่องจากว่าแบบ raster เนี่ยความละเอียดมันน้อยถูกไหมความละเอียดมันน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำงานได้รวดเร็วในขณะที่ภาพแบบเวกเตอร์มันใช้สูตรคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นการทำงานนะคะมันก็จะใช้เวลานานมากในการประมวลผลหรือว่าการบันทึกงานนะคะอันนี้คือข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่าท่านี้นะคะอันนี้คือเรื่องแรกเนาะไฟล์ภาพแบบ raster หรือ bitmap นะคะกับแบบเวกเตอร์มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปอย่างที่ครูบอกนะคะอ่าทีนี้เรื่องต่อไปของวันนี้นะคะเรื่องเรื่องของวันนี้อีกเรื่องนึงที่เราจะเรียนเนาะชนิดของไฟล์ภาพครูไม่แน่ใจว่านักเรียนรู้หรือเปล่าว่า ไฟล์แต่ละประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint หรือไฟล์ภาพเนี่ยมันจะมีนามสกุล นามสกุลที่แตกต่างกันไปทำไมต้องมีนามสกุลที่แตกต่างกันไปเพื่อบ่งบอกนะคะว่ามันเป็นไฟล์ชนิดใดมีข้อดีข้อเสียยังไงอย่างเช่นอันเนี้ยนะอันนี้เป็นไฟล์ อี พี เอส เราจะเห็นว่ามันชื่อ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ดอท อี พี เอส เห็นไหมนามสกุลคือ อี พี เอส นะคะนามสกุลมันคือ อี พี เอส นะส่วนอันนี้นะคะไฟล์ชื่อ สิบสอง นามสกุลเป็น บี เอ็ม พี อันนี้นามสกุลเป็น บี เอ็ม พี เห็นไหมไม่เหมือนกันอันนี้ไฟล์ อี พี เอส นะคะส่วนตรงนี้เป็นไฟล์อีกแบบหนึ่ง พี เอส ดี อันนี้น่าจะเคยเห็นนะ พี เอส ดี เคยเห็นไหม อ่าอันนี้นะคะไฟล์ พี เอส ดี หรือไฟล์อันนี้ JPEG จี ไอ เอฟ พี เอ็น จี เห็นไหมนี่คือนามสกุลของมันเมื่อนามสกุลมันไม่เหมือนกันนะคะแปลว่ามันเป็นคนละชนิดกันแล้วนักเรียนลองสังเกตตัวนี้เห็นไหมตัวนี้นะคะตัวนี้นะ กับตัว Photoshop เนี่ยสองอันนี้นะคะเวลาเราดูมุมมองในเครื่องครูจะมองไม่เห็นเลยว่ามันเป็นภาพอะไรเพราะว่าสองตัวนี้ มันจะต้องเปิดด้วยโปรแกรมเฉพาะของมันนะคะเราจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็คือต้องเปิดโปรแกรมของมันเพื่อขึ้นมาแก้ไข ทีนี้เราลองมาดูซิว่าไฟล์ภาพชนิดต่างๆเรารู้จักแต่ละอันมากน้อยแค่ไหนแล้วมันมีข้อดีข้อด้อย แบบไหนบ้างนะคะะมาดูไฟล์แรกนะคะไฟล์ภาพแบบแรกนะคะชื่อว่า JPEG นะ JPEG นักเรียนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้ว JPEG บางทีใช้ตัวย่ออย่างนี้นะคะเวลาเซฟมาในคอมพิวเตอร์หรือในกล้องอในกล้องในโทรศัพท์อาจจะแตกต่างกันนะคะย่อมาจาก Joint Photographer Expert Group นะก็เอาตัวแรกมา J P E G มันก็เลยเป็นตัวย่อชื่อ อ่าเป็นชนิดของมันนะคะอันนี้เป็นไฟล์ภาพที่นิยมมากเพราะว่ามันได้มาจากกล้องถ่ายรูปนะและเป็นและสามารถเนี่ยส่งขึ้น โซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยนะคะจุดเด่นของมันก็คือเป็นที่นิยมมันใช้ได้กับเกือบทุกโปรแกรมก็คือมันเป็นมาตรฐานที่ใช้ได้นะคะแต่ว่า ข้อเสียมีไหมข้อเสียของมันหรือจุดด้อยของมันก็เกิดมาจากจุดเด่นมันเนี่ยแหละจุดเด่นมันคือขนาดไฟล์ใช้พื้นที่น้อยใช่ไหมคะประหยัดพื้นที่มันก็เลยกลายเป็นจุดด้อยถ้าเราเซฟมาแล้วเราจะแก้ไขเห็นไหมเรียนดูภาพดอกกล้วยไม้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะเราจะเห็นว่าเราอาจจะเจอปัญหาภาพแตกอย่างที่บอกคือไฟล์ภาพมันมีขนาดเล็กประหยัดพื้นที่เพราะฉะนั้นเวลาจะแก้ไข ด้วยความที่มันไม่ละเอียด เพราะมันเล็กนี่แหละ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาเนาะ อันนี้ JPEG นะคะ ต่อไปไฟล์ภาพแบบ GIF GIF หรือ GIF นักเรียนน่าจะเคยเห็นแบบนี้เนาะ ไฟล์ภาพแบบ GIF นะคะ Graphic Interlaced File อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นไฟล์ภาพที่นิยม เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งนะคะ มันสามารถทำเป็นภาพเคลื่อนไหวได้เนาะ หรือว่าทำเป็นแบนเนอร์บนเว็บไซต์ เนื่องจากว่ามันจะทำให้ข้างหลังมันเนี่ยใสได้ ข้างหลังมันโปร่งใส พอเราไปวางนะคะ บนพื้นหลังอะไรก็ตาม มันก็จะเนียนไปกับพื้นหลัง เราเลยนิยมทำแบนเนอร์หรือว่าหัวของเว็บไซต์นะคะ จุดเด่นมันก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้โปร่งใสนะ เคลื่อนไหวได้ ไฟล์มีขนาดเล็กมาก เราจะเห็นว่าไฟล์พวกนี้จะไม่ทำตัวใหญ่หรือภาพขนาดใหญ่ ภาพจะมีขนาดเล็กๆนะคะ แล้วก็โทนสีเนี่ยไม่ได้สีสันสดใส เพราะว่าเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องของสี มันได้แค่ สองร้อยห้าสิบหก สีนะคะ แล้วก็ไม่รองรับ อันนี้ติดไว้ก่อนนะคำนี้ เดี๋ยวนะได้เรียนในครั้งหน้านะคะ ไม่รองรับโหมดสี ซี เอ็ม วาย เค โหมดสี ซี เอ็ม วาย เค นี้ก็เป็นพวกโรงพิมพ์นะคะ โหมดสีแบบโรงพิมพ์นะ เดี๋ยวติดไว้ครั้งหน้า คลิปหน้านะคะ จะมาอธิบายคำว่า ซี เอ็ม วาย เค เนาะ อันนี้ภาพแบบ GIF นะคะ เคลื่อนไหวได้ ขนาดเล็กมาก พื้นหลังโปร่งใสนะ ต่อไปไฟล์ภาพต่อไปนะคะ ภาพแบบ พี เอ็น จี Portable Network Graphic เห็นไหม Portable รองรับ Network ชื่อแปลตรงตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับงานบนเว็บไซต์นะคะ ไม่เหมาะกับงานพิมพ์ ไม่เหมาะกับงานพิมพ์นะ ไอ้ไฟล์ พี เอ็น จี เนี่ย มันมาทดแทนไฟล์ GIF นะ มันมาทดแทนไฟล์ GIF มันก็เลยได้รับความนิยมมากขึ้น ตอนหลังๆเราก็จะไม่ค่อยเห็นไฟล์ GIF เหตุผลที่มันมาทดแทนเพราะว่าอะไร มันรองรับสีได้มากกว่าไฟล์ GIF นะคะ แล้วก็ยังทำพื้นหลังได้เหมือนไฟล์ GIF อีก มันเลยมาแทนไฟล์ GIF ได้นะคะ จุดด้อย มันรองรับโหมดสี อาร์ จี บี เรียนไปแล้วครั้งที่แล้วนะ โหมดสี อาร์ จี บี ก็คือ Red Green Blue แต่ไม่เหมาะกับงานพิมพ์ ไม่เหมาะกับงานพิมพ์ เอ๊ะ อ่า เมื่อกี้นี้พูดถึงงานพิมพ์โหมดสีอะไรนะ โหมดสีของงานพิมพ์นะคะ พูดไปเมื่อกี้นะ ซี เอ็ม วาย เค ซึ่งจะติดไว้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพูดอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เรารู้คร่าวๆแค่ว่า ตอนนี้เรามีโหมดสีสองโหมดแล้วนะ อาร์ จี บี กับ ซี เอ็ม วาย เค นะคะ อันนี้ภาพแบบ พี เอ็น จี อ่า มาดูภาพต่อไปค่ะ ชนิดต่อไป ภาพแบบ บี เอ็ม พี นามสกุล บี เอ็ม พี Bitmap นะคะ อ่า ตอนนี้ไม่ค่อยนิยมใช้แล้ว เพราะว่ามันมีข้อจำกัด เนื่องจากว่ามันจะใช้ได้เฉพาะระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ระบบปฏิบัติการ ครูพูดง่ายๆตอนนี้ก่อนก็คือตัวเปิดปิดเครื่อง ถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กนะ ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ที่มันเป็น Windows เราก็จะเปิดได้ แต่ถ้าใครใช้พวกระบบปฏิบัติการ iOS นะ หรือว่าเครื่อง Mac เครื่องอะไรอย่างนี้ เราจะเปิดไม่ได้ เปิดใน iPhone ไม่ได้ เปิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ มันมีข้อจำกัดแบบนี้นะคะ ปัจจุบันก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมใช้เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นบริษัท Microsoft สร้างมาใช้เฉพาะ เฉพาะของเขาไม่รองรับงานไฟล์ใหญ่นะคะ คุณภาพสูง แต่ว่าข้อจำกัดเลยที่มันไม่ค่อยมีคนนิยมใช้คือตรงนี้แหละ ตรงที่มันใช้ได้แค่กับ Windows เท่านั้นนะคะ ไฟล์ภาพต่อไปอันนี้ครูว่านักเรียนต้องเคยเห็นแน่นอน ไฟล์ภาพแบบ พี เอส ดี Photoshop Document นะคะ ไฟล์ภาพที่เกิดจากโปรแกรม Photoshop อย่างที่ครูให้ดูเมื่อกี้ว่ามันจะต้อง เปิดมาแก้ไขด้วยโปรแกรมเฉพาะของมันนะคะ จุดเด่นของมัน จุดเด่นของมันเนาะ ทำได้หลายอย่างเลย ทำพื้นหลังโปร่งใสได้ ปรับแต่งแก้ไขภาพได้นะ เป็นภาพทั้งแบบ Raster นะคะ ก็ได้ ก็คือสร้างเป็นพิกเซล หรือจะเป็นแบบเวกเตอร์ที่ใช้สูตรคณิตศาสตร์ย่อขยายก็ได้นะคะ จุดด้อย เนื่องจากว่าโปรแกรมมันมีขนาดใหญ่ ไฟล์ภาพมีขนาดใหญ่ ถ้าเราทำงานเล็กๆ ภาพเล็กๆ ไม่เหมาะ เพราะว่าไฟล์ใหญ่นะคะ ไฟล์ใหญ่เซฟนาน ความละเอียดสูง เห็นไหม เราก็เลยจะใช้กับงานที่มันมีขนาดใหญ่ๆ นะคะ แบบนี้นะ เช่นพวกป้าย inkjet กีฬาสีสมมุติอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เหมาะเนาะ นี่คือไฟล์ Photoshop นะคะ ต่อไปไฟล์ภาพอีกประเภทหนึ่ง ไม่แน่ใจว่านักเรียนเคยเห็นไหม อาจจะเคยไปดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตแล้วเจอบ้างนะคะ นะ ไฟล์ภาพแบบ อี พี เอส นะคะ อี พี เอส นะ อันนี้นะคะ เป็นไฟล์ภาพแบบเวกเตอร์ เวกเตอร์ก็คือ เป็นสูตรคณิตศาสตร์ในการคำนวณ เราจะใช้ทำอะไรได้บ้าง ทำพวกโลโก้ ทำพวกไอคอนต่างๆนะคะ จุดเด่นใช้ได้กับทุกขนาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่ แล้วก็โปรแกรมส่วนใหญ่ก็รองรับไฟล์ชนิดนี้ แถมข้อดีของมันคือมันเป็นแบบ raster นะ ย่อขยายยังไงภาพก็ไม่เสียสัดส่วนหรือว่าไม่สูญเสียความละเอียดนะคะ แต่มันจะมีโปรแกรมเฉพาะเนาะ มีข้อจำกัดคือว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะมีโปรแกรมเฉพาะที่จัดการได้นะคะ แล้วก็ต้องมีความรู้ความสามารถในการใช้โปรแกรมนี้พอสมควรนะ เช่นโปรแกรมนี้เดี๋ยวเราอาจจะได้เรียนในเทอมหน้าอย่างที่บอกนะคะ ชื่อโปรแกรม Illustrator เนาะ อันนี้นะคะคือชนิดของไฟล์ภาพต่างๆเนาะ มี อี พี เอส Photoshop Bitmap นะคะ พี เอ็น จี GIF JPEG เนาะ อันนี้นะคะ ไฟล์ภาพเนาะ เนี่ยเหมือนที่เราเห็นค่ะ นามสกุลของมันนะคะ นี่เรื่องของวันนี้เนาะ คลิปที่สองนะคะ จบแค่นี้ละ มีแค่สองเรื่องใหญ่ๆเอง แต่ว่ามันอาจจะมีรายละเอียดเยอะ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ที่นักเรียนอาจจะเอ่อยังไม่เคย ยังไม่เคยเรียนหรือว่าเคยได้ยินมาบ้าง แต่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดนะคะ สำหรับคลิปเนี้ย สอนของครั้งที่สองเนี่ยมีเท่านี้แหละค่ะสำหรับครั้งหน้าเผื่อใครจะเตรียมตัวมาเนาะ ครั้งหน้าเราจะพูดถึงเรื่องหลักการใช้สีและแสงในคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อกี้ครูเกริ่นไปแล้วสองอันก็คือระบบสีแบบ อาร์ จี บี กับ ซี เอ็ม วาย เค นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารู้จักระบบสีแบบอื่นบ้างนะคะ ระบบสีแบบอื่นนะ ซึ่งมันมีหลายแบบนะคะ เอาไว้ครั้งหน้าเนาะ สำหรับ เอ่อวันนี้นะคะ ก็ มีเนื้อหาหลักใหญ่ๆแค่สองเรื่องแค่เนี้ยค่ะ แค่สองเรื่องนะ แล้วก็นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยดูคลิปได้ตั้งแต่บ่ายโมงเนาะไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสี่โมงเย็นเนาะถ้าก่อนสี่โมงเย็นนะนักเรียนต้องบันทึกการเข้าเรียนของวันนี้นะคะ ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกานะบอกเพื่อนด้วยนะคะ เข้ามาฟังคลิปเสร็จแล้วถึงจะเข้าไปรายงานการเข้าเรียนนะ อยากให้นักเรียนฟังคลิปให้เข้าใจก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติเราเปิดเรียนปกตินะคะ แล้วมีการเก็บคะแนน นักเรียนที่ไม่ได้ฟังคลิป นักเรียนอาจจะไม่ได้ความรู้ อาจจะมีการส่งบันทึกเข้าเรียนทุกครั้งเลย มีคะแนนจากการคุยกับเพื่อนหรือว่าอะไรแล้วแต่ แต่ถ้าไปสอบนักเรียนจะไม่ได้ความรู้อะไรไปเลยนะคะ อยากให้นักเรียนลองเข้ามาดูคลิปก่อนเนาะ คลิป ครูพยายามทำให้มันสั้นที่สุดนะคะ ไม่ได้กินเวลา สาม ชั่วโมงเหมือนที่เราจะต้องเรียนปกติ หรือว่า สอง คาบอย่างที่เราเรียนปกติเลยนะ อันนี้ คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ คือ คิว อาร์ code ที่เอาไว้สแกนนะคะ เพื่อบันทึกการเข้าเรียน สมมุติว่าหน้าจอใครนะคะ ไม่สามารถสแกนตรงนี้ได้นะ ให้แจ้งมาในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งให้อีกทีนึง แต่อยากให้ลองสแกนตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าครูส่งเข้าไลน์กลุ่มปุ๊บ เพื่อนจะไม่เข้ามาดู YouTube เลย จะสแกนแล้วก็เข้าไปตอบโดยไม่ได้ความรู้อะไรเลย เสียดายเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูพอแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ